เริ่มยังคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสส.ป๊อปพาตะลุยนะคะ วันนี้เราก็อยู่บนถนนนนทรีนะคะ หลังสำนักงานเขต แล้วก็ตอนนี้ อยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโลงหมูนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ คนเยอะมาก มี Grab มี LINE MAN นะคะ จะเห็นนี่เป็นช่วงเกือบบ่ายโมงแล้วนะคะ แต่ว่ายังมี Grab มาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเป็นช่วงแบบสายๆนี่คือประมาณว่า Grab เต็มหน้าร้านนะคะ ก็เป็นร้านดังร้านหนึ่งในเขตนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ก็คือเจาะอาหารเลยค่ะ เพราะมันน่ากินมาก ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู เกี๊ยวเนี่ยคือไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ เป็นเกี๊ยวหมูมีทั้งเกี๊ยวลวกเกี๊ยวทอดนะคะ แล้วก็ เกี๊ยวอวบทอด ขออนุญาตถามพี่ได้ไหมว่าเปิดวันไหนบ้าง เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์
ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่9 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นเลย
โอเคทั้งวัน แล้วก็มีสั่งออนไลน์ Grab LINE MAN อะไรมีหมดเนาะ
ใช่ค่ะมีหมดเลย
โอเค อ่ะ เรามาดูนะคะ อันนี้ก็เราให้ดูง่ายๆนะ แล้วดูนี่ตะกี้นี้เนี่ย น้องเขาห่อเกี๊ยวเองนะคะ จริงๆเนี่ยมันมีเต็มกล่องเลย แต่ว่าเขาเอาไปเก็บแล้ว คือเกี๊ยวเขาอวบแท้ อวบจริงๆนะคะ ห่อเองทำเองแน่นมากบอกเลย แล้วก็คนเต็มทั้งวัน แล้วก็อยากจะให้ดู เมนูนิดนึง ก็จะมีหมวดหมู หมวดแบบหมู แล้วก็หมวดเขาเรียกว่าเล้งนะคะ กินจริงจังกินแต่เกี๊ยว เพราะว่าเกี๊ยวเขาเป็นไฮไลท์นะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงราคาโอเคมาก แล้วก็ให้เยอะ อันนี้คืออาหารที่เราสั่งนะคะ <laughs> ก็ นี่ส่วนใหญ่เราทีมงานเราชอบกินเส้นเล็กเนอะเส้นเล็กต้มยำเส้นเล็กต้มยำเขาก็จะเนี่ยน่ากินมาก ลอง มีเล้งด้วยใช่ แล้วก็เกี๊ยวอวบบอกแล้วว่าเกี๊ยวชิ้นโตมากค่ะ นะคะ ก็ขอเชิญชวน อุ๊ย มีเกี๊ยวอ่ะเกี๊ยวต้มก็มี นี่ เกี๊ยวต้ม โอเค นะคะ ก็ขอเชิญชวนมากินกันนะคะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโลงหมู เขามี3สาขาแล้ว แต่ว่าโชคดีมาก เอาไม่ใช่ของเรา <laughs> ไปแล้ว เกี๊ยวอวบเราไปแล้ว เรานึกว่าทีมงานเราสั่ง ไม่ใช่ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเราสั่งได้ โอเค ก็ มาเชิญชวนกันมากินกันนะคะ สั่ง LINE MAN ก็ได้นะคะ หรือว่า Grab อะไรมีหมดเลย เปิดแอปเลยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโลงหมู แล้วก็เปิดมาหลายปีแล้ว แล้วก็ เป็น SME ด้วยนะคะ แล้วก็ขายไม่แพง ขอเชิญชวนมาอุดหนุนกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปกินที่ไหนมาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ